สวัสดีจ้า กินกาแฟเช้าวันอาทิตย์จ้า เสียงเครื่องตัดเหล็กเด้อพี่น้อง เพราะว่ายายมาหน้างาน เสียงรบกวน เพราะว่ายายมาหน้างานก็มี มีแน่แล้วเนาะ กินกาแฟแล้วก็ไปทำงานด้วยกันวันนี้จ้า สองตายาย หากะสิบโมงสิครึ่งแล้ว มาอัดคลิปให้พี่น้อง อัดคลิปลง เมื่อวานนี้ได้คลิปเดียวเนาะ คลิปยาว มื้อนี้จะจะคลิปเอาจักสองคลิปสามคลิปกันนะ ยังไม่ได้เข้าไปตรวจสอบเบิ่ง เสียงเครื่องตัดนะจ๊ะ รบกวนหน่อยจ้า เช้าเช้าอากาศเย็น สิบโมงเนี่ยอากาศก็บ่ร้อนได้พี่น้อง บ่ค่อยมีแดดปานใด เย็นสบายอยู่ลมวอยๆ ลมวอยๆเด้อ ทำงานก็บ่ร้อน ยายปล่อยผมยาวเนาะ แต่เก่าก็มัดไว้อย่างเดียว จะไปทำงานก็แต่งชุดแบบนี้ยาย ใส่เสื้อแขนยาว วันนี้มาหน้างานนะจ๊ะ หน้างานอยู่ที่กทมนั่งดูข่าวไปด้วย จิบกาแฟอุ่นๆ ชุ่มคอเย็น สดชื่น คลิปนี้พอสำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์หน่อยนะจ้า สวัสดีจ้า